ยอดเท่าไหร่นะ ยอดเท่าไหร่นะ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
เจ็ดสี่แปดค่ะ
สองสองเจ็ดสี่แปด
อ้าวไปใช้ละ
แค่ไปใช้แล้วลูกพี่ ถ้ามาซื้อตะปูคือมาไก่เถอะเนาะ
เอาเอาตามด้วย
อะไรของแก
ไม่ใช่เขาล็อก <laughs> เขาล็อกตัวไปแล้วแต่โอ้ มีผ้าข้าวด้วย เอ้า เราผ่านไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เราไม่ควรผ่านแล้วแหละ
วันนี้เขาเผื่อไว้ให้เรากล้วยก็เหลือ
เออ โอ้เนาะ
สองคนพอดี
มีผักดองด้วย
อ้าวพอดีเลย
โย
นะเอาอีกแล้วมัน
เล่าว่ายังก่อนเมื่อกี้นี่
ฮะ
เล่าว่ายังก่อนเมื่อกี้นี่
เราถามว่าจะเอาผนังยิปซัมหรือผนังเฌอร่าว่างั้น
ถ้าทนน้ำกว่าเชื้อราน่าจะทนกว่าไหม
เฌอร่าน่าจะทนนาน
แล้วก็สีเนี่ยหรือเราขึ้นจากเก่า
หรือ หรือจะมอคค่าดีวะ สีไหน เอาซักเศรษฐีป่ะ
ก็สวย
ซักเศรษฐี
เออ ชื่อดี
เอาสักเศรษฐี
มีชัยไปกว่าครึ่ง
เอาเอาเป็นสีนี้เนาะ
ครับ
หน้าแปด
คือแผ่นหนึ่งมันต้องประกบเท่าไหร่พูดว่าครับผม นี่แนะนำบ่
เลือกแล้วเอาสี
หน้าแปดเนาะ
สัก เศรษฐี
แล้วแผ่นแผ่นเท่าไหร่
นะครับออก แดงทองหน่อย ๆ นะ
หน้าแปดสีเก้าสิบห้าเอ้ยร้อยยี่สิบแปดบาท
ต่อแผ่นบ่
แมนค่ะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
โอ้แผ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท
ใช่
บ่
แพงนะ
แพง
เยอะ
แพงนะ
แพง
ถ้าเขาจักต่อร้อยแผ่นมันก็สิบ่หมื่นกว่า
เออ
มัดหนึ่งมีสี่แผ่นค่ะ
มัดหนึ่งมีสี่แผ่น
แมนเผื่อหน้าแปดสี่เมตรถึงว่ามีสี่แผ่นมันเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็ค
แต่ว่ามันทนกว่า ใช่ไหม
ต้นครับแต่ว่าราคามันสูง
เออ
คำนวณกัน มันใส่จากแผ่นวะ
เคาะให้หน่อยว่าทั้งหมดมันต้องใช้เท่าไหร่
เออมันต้องใช้เท่าไหร่ อยากรู้ว่ามันต้องใช้เท่าไหร่
ห้าเซน
หน้าสี่สูงสองเมตรเจ็ดสิบ
เดี๋ยวนะสองเมตรเจ็ดสิบเนาะ
อ่า
สองเมตรเจ็ดสิบนะพี่นะจ้ะ
อ่าสี่เมตร
เออ
ยาวสี่เมตรใช่ไหม
ครับผม ใช้กี่แผ่น
นะคะแป๊บหนึ่ง
แผ่นหนึ่งมันต้องเผื่อประกบกันด้วย
อันนี้มันแปดสิบเซนเนาะสอง
หมายถึงว่าเผื่อมันซ้อน
อ่า มันต้องซ้อน
ช่วงซ้อน เออ
ต้องซ้อนก็ประมาณสักเซนหนึ่งอ่ะหักเซนหนึ่งอ่ะ
ปกติซ้อนกันหนาไหม
ไม่หนาพี่นิดเดียว
ลึกไหม
หักแค่เซนเดียว
ประมาณหนึ่งเซนสองเซนก็ได้
ก็ประมาณเซนหนึ่ง เออทับ
เออ
แล้วแต่
ทับเซนหนึ่งทับเซนหนึ่งสองเซนอ่ะ
สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดสองสองเจ็ดสองสี่อันนี้สี่เมตรอยู่แล้วเนาะ
ใช้เท่าไหร่ สองเจ็ดศูนย์
อันนี้มันสี่เมตรอยู่แล้วเนาะแปดสิบ
แล้วแล้วแล้วความความความหน้ามันก็คือแปด
แปดสิบ
แปดสิบเส้นป่ะหน้าแปด
เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบเซน
อ่ายี่สิบเส้น
หน้าไปยี่สิบเซน
อ่า
เดี๋ยวนะสองเมตรเจ็ดสิบ
ต้องเอาสองร้อยเจ็ดสิบเลยดิเอา
สามสิบสามแถว
สิบสามแผ่น สิบสามแผ่น
สิบสามแถว
ก็คือว่าเขาเอาไปสี่มัดเอา
สิบสามแถว
สี่มัดเป็นราคาเท่าไหร่
ก็ต้องตีเป็นสิบสี่แถว
เออ
สิบสี่แถวสิบสี่แถว
ต้องเป็น ไม่ผมกะว่าจะเอาสี่มัดจังสินะสี่มัดกับสิบหกแผ่น
ค่ะ
เพื่อไว้
อืม
เออ
อ่าเอาเป็นทีค่ะเป็นทีหน้าแปดเนาะ
เออเบิ่งราคาเบิ่งราคา
อ่าสิบหกมัดเป็นบ่สิบหกคูณห้า
สิบหกแผ่น
เออเอาสิบหกหนึ่งบ่
เมื่อกี้มันอันเบิดสิบสามแผ่นแม่นวะเออ
สิบสามจ้ะสิบสาม
เออ
ข้อยก็จะสิบหกแผ่นนึง
เอาของพี่มันยาวสี่เมตรนะพี่เอาแค่สี่จ้ะแม่นเอาเอาเพื่อเพื่อประกบ
เออ มันยาวสี่เมตร ราคาเท่าไหร่สองพัน
สองพันสี่สิบแปดบาท
เอาหนานี่สองพันบัดนี้เอาสามเมตรบัดนี้
เอาสามเมตรเพิ่มมันบ่
เออสามเมตรสองหนาหารให้เบิ่งเอ่อคูณให้เบิ่งดูบัดนี้สูงสองเมตรเจ็ดสิบเท่ากัน
สองเมตรเจ็ดสิบเท่ากันใช่ไหม
ยังจะคือสองเมตรสี่สิบ
เป็นสิบสอง
เมื่อกี้จะ พิมพ์สองเมตรสี่สิบดิ
สองสองเมตรเจ็ดสิบอ่ะ
เออ
ซ้ำกันสิบสี่
สองหนา
สองหน้าซ้ายขวาเป็นบ่
แมน
สามใช่
เท่าไรไปเนี่ย
เดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องกับเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งสามสามสิบสามแถว แล้วตัดเข้าไปอีกสามเมตรสี่สิบมันคือมันเลยมันจะเข้าไปสิบหกสิบหกเพิ่มอีกสิบเมตร
เป็นสิบหกเป็นสามสิบสอง
จ้ะ
สามสิบสองแผ่นกับแปดมัด
อืม
อ่าแปดมัดเท่าไหร่มันสามสิบสองสามสิบสองแผ่นน่ะอ่า
แปด อันนี้ก็สิบหาก็ตัวตัวสามเมตรมันจะถูกกว่า
อ่า อ่าตกห้าพันเอ้ย ได้เว้ยเฮ้ย ไม่แพงเว้ย ไม่แพงอย่างที่คิด
ก็ตีไปห้าพันหนึ่งร้อย
เอา เอาแล้วไปเบิ่งกับเอ่อหน้าต่างมัน
ไม่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงมือ
ยัง
อันนี้
ไปไปเบิ่งหน้าต่าง
เราติดสามด้านแล้วนะ
สามด้านแล้ว
ฝั่งหนึ่งสองเอ่อฝั่งหนึ่งสี่เมตร
เออ
จ้า
อีกสองฝั่งฝั่งละสาม
สามสามเมตรค่ะ ตัดต่อเอา
โอเค ไปเลยหน้าต่างนี้ลดเท่าไหร่
ลดราคาไหมลดแล้วนะเออ
เนี่ย
มีมุงลวดน้ำ
ทีนี้ไอ้ที่สามเมตรเนี่ยมันจะไม่สามแล้ว เพราะว่ามันมีหน้าต่างขั้นบัดเนี่ย
แมน
ถูกปะล่ะ
แมน
เออ หน้าต่างนี้ก็เท่าไหร่แล้วนี่ ก็ตัดออก
เออวะ
ก็ได้นะจริงๆนะ
เอาหน้าต่างใหญ่เลย
แม่นบอ
เอาหน้าต่างใหญ่เลย
ถ้าหน้าต่างยิ่งกว้างยิ่งดีว่ามันรับลมได้เยอะ
เออ
ส่วนใหญ่ก็ปลูกรับลมอยู่แล้วไม่ได้ว่า หน้าต่างนี้อะไรสอง
อันนี้สี่พันสามห้าสิบค่ะ
สองจุดสี่ สองจุดสี่เมตรบ่เพราะว่าเราจะเราจะหั่นผนังออกเราจะเอาหน้าต่างใส่หนนะ
หน้าต่างเมตรแปดสิบ อืม เดี๋ยวจะได้เป็นผนังออก
มันเผื่อมันได้ลดลดเชื้อราลงอีกเด้
ลดเชื้อราลงอีกเนาะ
อืม
อันนี้เมตรแปดสิบ
เนี่ยเมตรแปดสิบ
คูณเมตรสิบค่ะ
เมตรแปดสิบ
นี่เมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบคูณจ้ะ
เออ
สูงเมตรสิบ
เมตรแปดสิบเราเราทอนเชื้อราลงได้อีกไหม
จ้า
ลงได้สักกี่ อย่างน้อยๆผมว่ามีมีมัดหนึ่งอะได้ไหม
มัดหนึ่ง
ตัดออกก็ได้
ก็เนี่ย ก็คือเอาง่ายๆว่า
อันนี้ก็เมตรแปดสิบเอ้ยเมตรสิบ
เมตรเมตรสิบนะหนึ่งสองสามสี่สี่แผ่นก็มัดหนึ่งอ่ะ ทอนลงมัดหนึ่ง
เออ
จ้ะ
ฝั่งสามเมตรต้องทอนลงมัดหนึ่ง
แม่นบ่ล่ะ เออ
มัดหนึ่งก็ตัดออกสี่แผ่น
ถ้าสองฝั่ง
ติดหน้าต่างฝั่งเดียวก็พอมั้งติดสองฝั่งสิติดหน้าต่างฝั่งทางนี้ไหม
เออ
บานเล็กก็มีนะแต่อันนี้มันสามช่อง อันนี้มันสองช่อง
อันนี้เอาฝั่งสี่เมตร
เออ
ฝั่งสี่เมตร เอาแค่ ฝั่งสี่เมตร เอาลดลงอีกมัดหนึ่ง เอาแค่สิบสองใช่ป่ะล่ะ
จ้ะ ได้มันหนึ่ง
เอาอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งอันนี้ก็ลงมัดหนึ่ง
อันอ่าตัวสามเมตรจะมีห้าแผ่น ตัวสี่เมตรจะมีสี่แผ่น
เออ
มัดหนึ่งนะ
อ๋อมัดหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
มันจะได้หนึ่งสองสามสี่
ลดลงอย่างละมัดบ่
สี่เมตรอ่ะ
มัด เอออย่างละมัด
ลด ลดลงฝั่งละมัด
สี่เมตรกับสามเมตรอย่างละมัดลดลง แล้วก็เอาประตู
ได้ค่ะ เอาสีขาวใช่ไหมคะ
ครับฮะขาวเหรอเอาสีแล้ว
มันมีขาวกับดำ
ราคาเดียวกันเนาะ
นี่แหละราคาเท่ากัน
เอ้ยเอาสีขาวดีกว่าวะ
ฮะ
เอาสีขาวไม่จะเด่น อันนี้มันก็จะเข้ากับไม้สัก
เออ อันนี้มันจะมันจะ
หรือว่าพี่จะเอาเป็นสีมะค่ามันจะได้เข้ากับหน้าต่างไหมให้มันเป็นสีเดียวกัน สีมะค่าจะเป็นออกโทนดำนิดนึง หรือเพราะว่า
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเท่ากันค่ะอันนี้สองพันหกเก้าสิบอันนี้สีขาวราคาเดียวกันจะได้เป็นเหมือนกันหน่อยอันนี้ก็เดี๋ยวพี่นะแล้วแต่
เอาสี เอาสี เอาสีขาวดีกว่า
เทา silver หนูก็มีนะ ไม้ฝาเป็นสีเทา silver สีเทานี้
แต่ผมว่าไอ้ทองเศรษฐีเราเนี่ยสวยแล้วแหละ
เออเอา เอาเทา silver ดีกว่า เพราะว่ามีคนชอบสีเทาอยู่
บ่ อ๋อ
เทา silver แล้วก็สีขาว
อ่า เอาซะหน่อยขาวขาว
ก็คือไม้ฝาเอาเป็นเทา silver เนาะแต่หน้าต่างเอาเป็นสีขาว
อ่า
ราคาเดียวกันไหมไม่ฝา
อ่า
ไม้ฝาจะดูราคาให้ใหม่คือ
เออเพราะมันน่าจะถูกกว่านะ
ออก
เพราะว่ามันไม่ใช่เศรษฐีเออ
ใช่เออใช่สิ
ไม่ใช่เสร็จได้
มันแค่ silver อันนี้มันทองเนี่ย
เออ
silver จะถูกกว่าทองเนี่ย
เออ
แม่นบอก
อันนี้เอาตัวนี้เนาะหน้าต่างเอาสามช่องสามช่องตัวหนึ่งแล้วก็สองช่องตัวหนึ่งนะคะ คือตัวนี้เนาะคู่กัน
ครับผมใช่
อ่า
นี้เนาะส่วนไม้ฝาเอาเป็นสีเทา silver
เออ
แต่เอาเป็นหน้าหกเหมือนเดิมราคาน่าจะลดลง
ประตู ประตูมีไหม
มีค่ะ ประตูมี
อ่ะไปดูประตู ประตูกระจกอะนะ
จ้ามีพี่
อยู่ไหนทีเนี้ย
มีมีเดี๋ยวหนูพาดูด้านหลังมีของเยอะ
เออ
เดี๋ยวหนูพาไปเดี๋ยวหนูเดิน
หมดเยอะ
ไป
ไปกัน
หมดเยอะ
ไปอีกแล้ว อ่ะ ไป
นะ
ไปหนูเอ้ยหนูพาไปดูประตูมันมีหลายขนาดมันจะมีสีขาวกับสีดำเหมือนกัน ที่เดินดู ที่เดินตรงที่เราไปดูที่ไหน
ไม่เป็นไร เลียจ่าย คือเก่าคือเดิม
ฮะ มันเหลือไม่เยอะ ต้องเก็บไว้ค่าช่าง
อ๋อเหรอเออ มันเหลือพออยู่
ครับผมมาก
มันมีสองมันมีสองสี แต่ละขนาดจะไม่เหมือนกัน
เออ
อ่ะอันอันนี้จะเล็กก่อนเอออันนี้เป็นไซส์เล็กนิดนึงตัวนี้จะเป็นเมตรแปดสิบคูณสองเมตรห้าเซน
เรา ไซส์บ้านเราสามคูณสี่อ่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ประตูใหญ่มากไหม
สี่คูณห้า
หรือ
สี่คูณห้าเออ
สี่คูณห้า
ห้องพี่อ่ะ
ไม่แล้วแต่พี่จะเอาขนาดไหน
หรือเราจะเอาอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เจ็ดพันกว่า
ไซส์ใหญ่
เจ็ดพันอันนี้เอา
ไซส์ใหญ่คือประตูนี่คือ
เอาเต็มเลยเหรอ
ก็ทั้งฝั่งเลยอ่ะ เปิดเอาคือแค่รูดอันนี้ออกก็เห็นสระ
เออ นี่นะเสือประตูใหญ่เปิดได้
เออเราจะได้ไม่ต้องกั้นผนังอีกฝั่งอะนะ
มัน
แต่ถ้าเกิดว่าเล็กถ้าเล็กมันก็ต้องมีผนังอีกใช่ไหม
อันนี้สีดำมันมีดำกับขาวค่ะ
ถ้าแบบนี้นี่เราก็ติดแค่ผ้าม่านสวยเลย
ถ้าเป็นถ้าแบบ
อันนี้ก็ไปติดตั้งได้เลย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เท่ากัน
น่ะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันกว่า
เออ
เดี๋ยวหนูดูราคาให้เพราะว่า อ่า มันจะมีสองแบบเอ้ย มันไม่ใช่สองแบบเอ้ย มันมีสองขนาด แต่ว่าขนาดหนึ่งมันมีสองสี มีขาวกับดำ
เออ เออ
เออ
อันอันนี้อันนี้จะเล็กกว่า อันนี้จะใหญ่กว่า
เออ คือใจ
อเล็กอเล็กอเล็ก สนใจอเล็ก เพราะว่าถ้าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันจะมีขนาดสี่คูณสองเมตร คือพี่จะติดกระจกทั้งหมด
อืม
แต่อันนี้ก็คือประตูแล้วก็เอาประตูเล็กก็ได้
อืม
เพราะว่าข้างประตูนี้ก็จะเป็นกระจก
กระจก อืม
เออ ก็คือหน้าบ้านก็คือติดกระจกแล้วก็ข้างบ้านอีกสองเมตร ติดกระจก เพราะว่าที่พี่พี่พี่ใส่เชอร่าไปสามเมตรไงเข้าใจยัง
อืม อ๋อ อืมอืมอืม
เออตรงตรงที่ใส่เชอร่านั่นคือจะเป็นตรงที่นอน
เออโอเค
อืม
อ๋อไม่เปิดบทย่านเห็น
ไม่เปิดหมด
เผื่อ
เออ
เอาเราก็ธรรมชาติเด้ก็รูดออกหมดเลย
โอ้
คืนกลางคืนแล้วแหม
เราจะเป็นคนเปิดเผยว่างั้นเถอะ
เออ
เออดี
เอาเป็นสีอะไรคะ
เอาบานเล็กสี
ก็ก็สีเดียวกันกับหน้าต่างอะ
อ่าเป็นสีดำเนาะ
ประตูกับหน้าต่างน่าจะต้องสีเดียวกัน
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสีขาวสีขาว
ประตูประประตูทางเข้าสีขาวเนาะ
ครับผม
ประตูขาวกรอบหน้าต่างก็ขาวดิใช่ไหม แล้วก็ผนังเป็นมอคค่าไม่สิ
เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้หน้าต่างเขาเขาเอาสีหยังก่อน
สีดำ
โอ้เออเอาสีดำเพราะว่าอันนั้นมันเป็นขาว silver แล้วเนาะ
โอเคค่ะ
เออเอาสีดำเอาสีดำ
มีบอสีดำ
มีค่ะสีดำอยู่ข้างใน
อืม เอาสนะ
โอเค
ที่เอาตัวน้อยเนาะเมตรหกสิบเนาะ
เอาตัวน้อยเออเอาตัวน้อยสีดำ
เพราะว่าอันนี้มันอันนี้เป็นเมตรแปดสิบ
เออ แต่ราคาเท่ากัน
ไม่ไม่เดี๋ยวดูดูราคาตัวเล็กให้น่าจะถูกกว่านิดนึง
อ๋อ เออเออเออ
โอ้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่า ถ้าเกิดว่า
ราคาไม่ต่างกันเยอะ
ตัวเล็กกับตัวไม่ต่างกันมากก็จะเอาตัวใหญ่
ก็ใช่ไง
โอเค
ไป
คือคือถ้าประตูยิ่งกว้างยิ่งดี เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็ประหยัดพื้นที่ด้านฝั่งข้างด้วยแล้วก็
เงินจะได้ไหลเข้าใช่ไหม เงินจะได้ไหลเข้าใช่ไหม
คือมันมองเห็นเต็มตานะเออ มันจะดูเรือนกว้างอะนะ
เออ จ่ายตังค์ด้วยนะเว้ยจ่ายตังค์ด้วย
เอา อันนี้ อันนี้เด้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่ได้ขาย
อ๋อ
ผมจะไปดันพระ
มันนึก เออ
อันนี้ไม่ได้ขาย
สะ
บ่ขายบ่เอามาจอดไว้ทั้งคัน
เออ
เอามาตักหินตักทรายไว้ให้กับลูกค้า
โอ้ย
นึกว่าเอาไปขาย
อะ เรียบร้อย ได้ผนังเชอร่า ได้หน้าต่างได้ประตู ทีนี้ก็โอน โอนครับโอน
เดี๋ยวหนูไปทายเอง
หน้าต่างกับสีดำเจ้าต้องมีสกูยิ่งเชื่อลายผมดิ
มีค่ะประตูมี
อ๋อก็แถม
แถมมันบ่
ไม่ไม่ได้แถม
โอ้ย เอา
ไม่ก็คือ
โอ้ยซื้อทั้งซื้อทั้ง
ไม่ มันจะเป็นชุดของมันก็คืออ่าลูกค้าบางคนเพิ่นก็บ่เอาเนาะตรงๆก็คือบางคนเพิ่นอาจอาจจะเอาตัวอื่นยิ่งหรือมีของแล้วอย่างเงี้ยพี่แต่ถ้าเป็นพวกไม้ขามันก็จะเป็นสกรูหนึ่งนิ้ว
ซื้อทั้ง อ่า อ่า แถมรถ
ไม่ได้แถมค่ะ
โอ้ย เอาอีหยังวะ
กระแถมนี้
เออ ซื้อทั้งหลายไหม
สองสามหมื่นเลยเด้ฮะ
เออ
ไม่ได้แถมค่ะเพราะว่า ทีมงานหนูกระจายเครื่องดูมาขายอะเชิญนั่งค่ะพี่
เอามาเช็คออเดอร์ไหม
เอานั่งก่อน
เดี๋ยวเช็คตังค์ก่อนเช็คตังค์ก่อน
นั่งก่อนเดี๋ยวมันเอาหน้าค่ะ
ราคาเท่าไหร่
มันเป็นอ่าเมตรแปดสิบนะตัวนี้อยู่ที่หกพันเก้านี่พี่หกพันเก้าห้าสิบบาท
เมตรแปดสิบกับมีอย่างก่อนที่เขาเป็นเบิ่ง
เมตรแปดสิบกับตัวร้อยอ๋อตัวน้อยเมตรหกสิบมันมีแต่สีขาวไหมมีสีขาว
หกพันแปดกับหกพันเก้า
อ๋อ
เว้ยเอาเอาเมตรแปดสิบแล้วเนาะเออเอานั่นแหละสี
เอาไง
หกพันเก้าห้าสิบเอาขาวหรือดำ
ขาว เอา
ของเงาดำ
เอาดำดำดำ
เออ
อืม
เท่าไหร่แล้วบัดนี้หมื่นเก้าแล้ว
นะ อ่าอันนี้หมื่นเก้าอันนี้ยังไม่รวมสกรูนะ
ไม่รวม
สกรูไปหนูจะให้เบิ้งสกรู
ใส่ประมาณเท่าไหร่
สกรูยึดไม้ฝายิงแปรเหล็กหนึ่งนิ้ว
เออ เออ
หนึ่ง
ใช่หลายบันไดปะเนี่ย
แต่ว่าของพี่จะเอาไปเปไอของพี่เอาไปซ่อนกันยิ่งเนาะ
เออ
แมน
ถ้าซ่อนกันยิ่งต้องเอาไปง่ามกว่านี้ไม่งั้นมันไม่ถึงจะเป็นตัวนิ้วครึ่ง
เออเออ ก็ต้องเชื่อสร้างตัว
มิเตอร์
นิ้วครึ่งที่ใส่แบบนิ้วครึ่งแบบพี่หญิงมันจะต้องยาวกว่านี้ อันนี้มันมันยาวกว่านี้หน่อยนึงจ้ะ
อืม
นี่เด้นี่นะตัวพี่ต้องไปใช้สกรูรุ่นนี้ เพราะว่าไม้ฝาของมันไม่ซ่อนกันแบบนี้ไงถูกไหมคะเวลาเขามุ่งไปเนาะแอมไปก็ซ่อนทับทับทับเรียงๆไป
อืม อืมอืมอืม ใช้คำว่าอะไรนะ
ซ้อน
แอม
แอม
อ่าโอเค
อะไรคือแอม
แอม
เจ้าเป็นคนทางใดแอม
อืมใส่ใส่ตัวนี้บ่
แอม แมนค่ะ ตัวนี้ นี่ไงเขาก็บอกสกรูยึดไม้ฝา
อ่า
บ้านพี่เป็นแปะเหล็กเนาะ
ครับแปะเหล็ก
เป็นโครงเหล็กใช่ไหมใช่
เครื่องเหล็ก
อยากให้เดินชมค่ะเพื่อมีอย่างอื่นที่อยากได้
อ่า มีเอ่อน้ำยากันซึมไหม
มี
เอา
น้ำยากันซึมเนาะ
เพราะว่าเพดานพี่ไง พี่ทำเพดาน
อืม
ฝั่งนี้ พี่ไปเลือกฝั่งนี้
พี่ทำดาดฟ้าไง
ตัวนี้
ไม่เป็นยังไงครับผมกันซึมภาพวิบาก
เออน้ำยากันซึมง่ายไปใส่อีกแล้ว
จากเด้อครับผมก็ได้จากเด้อ
นั่นบ่อัปเดตป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอยู่อันนี้น้ำยาซึมก่อนนี่น้ำยากันซึม
อันนี้
ใช่น้ำยากันซึม
ผนัง
ค่ะ
เพิ่มเงาผนังกันน้ำซึม ดาดฟ้าไหมความติดไฟดาดฟ้าไหม
ที่แค่ดัดฝ้าเหรอ
เออเพราะว่าเพื่อนผมมันอันมันจะเป็น
ใช้ราคาซื้ออันนี้ไม่ใช่อันนี้คือว่าเออแต่ว่าของโนไม่ได้รุ่นนี้แหละแต่ว่าการซึมการซึมพื้น
อืมเอาหนึ่งนี่ เอาไงนี่
อันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันค่ะ
เอา
เพื่อผนังกันซึม
จริง ๆถ้ามัน
อันนี้คือกันมัน
A หนึ่งร้อยอันนี้อันอันนี้จะเป็นของวัดนี่อันนี้เป็นของ PVA
คนละยี่ห้อซื่อ
ใช่ค่ะคนละยี่ห้อวัดนี่สี่ร้อยแปดสิบห้า
สี่ร้อยแปดสิบกับสี่ร้อยเอาหันละ อันจับหันละ
อันนี้นะ
เออ
อืมเอา
อันเดียวพอวะ
พอ
เอามันบ่ซึมหลายติ
บ่ซึมหลาย
เออ ถ้าซึมหลายนี่ ซึมเสาเด้หาหมอเด้
เขาเป็นคน เขาเขาเป็นคนหล่าเริงเขาเป็นคนซึม
อ๋อโอเคโอ้มันซึมบันได
หามซึมค่ะเพิ่
เออ
แต่ถ้าหามาไปใส่ใส่สวมไหมนี่
นว่าหามซึม
เออ
สวมที่เขาขุดเมื่อกี้หามาไปใส่เด้
เออโอ้ย ถ้าใส่ไปนี่แล้วเลย
เออมันบ่ซึม
มันดิซึม
เออ
นะสิ
เออ มันบ่ซึมแล้ว
มันดิ
โอเคครับคิดค่าเสียหายว่า
ยอดเท่าไหร่นะ ยอดเท่าไหร่นะ
สองหมื่นสอง
สองสองเจ็ดสี่แปดค่ะ
สองหมื่นสอง สองสองเจ็ดสี่แปด วันนี้ได้ได้ประตูได้หน้าต่าง ได้ยังอีกพี่
ได้เบิร์ดทุกอย่างได้ฝาแอม
ประตูได้
ฟ้าแอมน้ำโอเค
เบอร์เอ
บ้านที่
คุณนี่นะ
แสดงว่าครบแล้วตัวนี้ ครบแล้วแมันบ่
ครบแล้ว ทั้งหมดเลยเกือบเก้าหมื่นทั้งหมดอ่ะเกือบเก้าหมื่น
เกือบเก้าหมื่นยังไม่รวมค่าแรง ยังไม่รวมของ
ยังไม่รวมค่าเช่า
วัสดุสิ้นเปลืองอย่างอื่นอีก เนาะเอา
พี่เอาไหนกลับก่อนไหม
เอาอันที่ถือได้นะครับ ผมครับ
ไหมหรือว่าจะนั่งไปทีเดียวเลย
เอาที่
เอาอันเล็กๆ กลับเลย นะตอนนี้มาซื้ออุปกรณ์หลักๆ ครบแล้วนะครับผมอุปกรณ์หลักๆ ครบแล้วก็เดี๋ยวอ่ารอให้ทางร้านเอาของไปส่งนะครับ วันนี้ก็จะนำไปส่งอีกหนึ่งรอบเนาะที่ไปซื้อที่โกบอนนะครับผมโกบอนเฮาส์ก็จะไปซื้ออ่าอุปกรณ์หลักๆแล้วนะครับ เขาจะส่งวันนี้ส่วนร้านนี้ก็อ่าเดี๋ยวก็จะส่งตามไปนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้บ้านน้องต้นอ้อลูกพ่อชิดด้วยนะครับผมก็อุปกรณ์ครบแล้วหลักๆนะครับ ทางประตูหน้าต่างนะครับ ผมนี่ครบแล้วเนาะก็เดี๋ยวยังไงเราอ่าไปดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องคู่หูรีอาช่องสามนอนะครับผมแล้วก็ช่องคำแจ็คชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ。